กราบสวัสดีครับวันนี้ผมกับช่อง Navee Story กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกมแหกคุกกันนะครับทุกคนวันนี้ เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map แหกคุกกันนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปเล่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผมเล่นกันเลยว่าผมจะโหดแค่ไหนจะเล่นได้แค่ไหนนะครับ ผมยังไม่เคยเล่นนะครับแบบนี้ วันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลย ง่ายก็พอ นี่ครับทุกคนเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนใครเนี่ยได้ที่หนึ่ง คนนี้นะครับก็คือผู้เล่นอันดับสูงสุดครับใครขี้อ่ะ ฮี ทหารขี้ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ทุกคนมันมีบันไดอยู่ ทางนี้ใช่ไหมเขาบอกเป็นทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย ว้าวเปิดประตูด้วย เดี๋ยวเราเปิดประตูเราไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปกันเลยเปิดประตูนี่กงทุบทีบโอ้ยโอเคตกแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับนี่ใครเนี่ย เพื่อนเราไปเลยใครไม่รู้ไม่ต้องสนกระโดดปุ๊บปุ๊บ มันก็กระโดดอีกปุ๊บ เอาเราตกเอื้อตาย เดี๋ยวเราทำอีกครั้งนะครับลองทำอีกครั้งหนึ่ง กระโดดปุ๊บ ยากอยู่นะครับทุกคน ทำไงดีเนี่ย ปุ๊บ อย่าตกอย่าตกปุ๊บ อย่าตกนะอีกชั้นหนึ่งเออทำไมกระโดดไม่ได้กดแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้ผมกดแล้วมันมันกระโดดไม่ได้ ลองครั้งนี้ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ โอเคครับเราก็ ขึ้นอยู่ด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเลย นี่มันคือปุ่มอะไร เข้าห้องเซฟไม่ได้คือปุ่มอะไรเนี่ย เขาให้กดนะครับเขาบอกว่าให้กดเดี๋ยวกดกันเลย อ๋อเป็นเอ็นนี่นั่นเองเดี๋ยวกระโดดเลยทุกคน ไม่รอช้า โอเคผ่านอยู่ผ่านอยู่ เออฮึบผ่านอยู่ เออฮึบผ่านอีกแล้วเอาเดี๋ยวเขาให้เอาปัจเจทุกคนไปทำอะไรเนี่ย แล้วก็เอาไปที่เรียบร้อยนะครับ ตีได้ด้วย อ๋อเขาให้ตีกรงเนี่ยครับทุกคนเดี๋ยวเราตีกันเลยหนึ่ง โห ไอ้นี่เขา บางมากเลย กรงนี้ไปกันเลยเราวันนี้เราก็มาแหกคุกกันนะครับทุกคน ทางไหนครับ ทางไหนเนี่ย ส่วน A กับสอง มีผู้คุมอยู่ด้วยครับ ผู้คุมเห็นแล้วครับนี่มันคือปุ่มอะไรกดเร็ว ผมกดแล้วเป็นปุ่มแดงครับเมื่อกี้เป็นปุ่มฟ้า อย่าให้ผู้คุมจับอย่าอย่ามาทางนี้ ไม่นะไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่อย่ามาอย่ามา อย่าอย่าอย่า กระโดดฮึบ กระโดดแล้วเย่เราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับนั่นคือที่เราอยู่ในคุกเมื่อกี้ครับก็อยู่ข้างในนู้น นี่เราอยู่ข้างนอกละกระโดดไป ผมไปละคนไปละไปละ กระโดดปุ๊บโอเคผ่าน นี่ครับ อ๋อนี่เป็นสายที่เมื่อกี้ให้เปิดปุ่มใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราไปกันเลย ลงเลยลงเลย ตุ๊บ แป้งเราอยู่ข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยละ ไม่มีใครเล่นเลยทุกคนผมเล่นอยู่คนเดียว เงียบจัง เขาให้เปิดอะไรเนี่ย ปึ๊บใครฉี่เนี่ย ปวดฉี่จังฉี่ก่อน เดี๋ยวเราดูกระจกนะว่าเราหล่อไหมโอ้กระจกปลอมไม่สะท้อนแสงครับ คืออะไรเนี่ยเปิด ให้ขี้เหรอเดี๋ยวเราเปิดให้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางลง อ๋อเป็นทางลงใครขี้ไม่ล้างเนี่ย น่าหยะแหยง โอ้มีไอ้น้ำซะด้วยออกมามีร้อนมั้ง คงร้อน ทุกคนเขาให้เอาพวกนะครับ หรือว่าเขาให้ขุดข้างล่างเนี่ยฮึบ อ๋อเขาให้ขุดใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราขุดกันเลยทุกคนขุดหนึ่ง ฮึบสองสามสี่ห้า หก เจ็ด หาไม่ถึงอีกเหรอแปด เก้าสิบ โอเคผมก็ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ยากนะเนี่ยด่านเนี่ย นี่ก็ทุกคนผมก็กระโดดไป ผมก็อยู่กระโดดไปอยู่ตรงนี้แล้วแล้วกระโดดไป อีกชั้นเดียวแล้วกระโดดไปผมก็ถึงก็ถึงแล้วนะครับทุกคน คือเทียนอะไรเนี่ยไอ้บนนี้ มืดเหรอ เราไปกันเลยเรากระโดดไป กระโดดไปอีกเอื้อตายทุกคนเดี๋ยวต้องเอาใหม่ ยากอยู่ครับ ไปกันเลยไปกันเลย ต้องระวังตัวเนี่ย เออฮึบ ไปละ เออฮึบ โอ้โหตายเป็นที่เรียบร้อย ลองลองใหม่ลองใหม่ เออฮึบ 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 เออฮึบผมผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วด่านนี้ เฮ้ยมีอยู่อันนี้อย่างเดียวเหนื่อยจังฮึบอย่าตาย เออโอเคผ่านผ่าน เอื้อผ่านครับทุกคนมีอีกชั้นเดียวอย่าตกนะ เย้ผมก็ได้ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน คือสะพานมรณะเอาครับ อย่าบอกนะว่าเราต้องผ่าน มีสิ่งแปลกๆอะไรไหมอยู่ข้างหลังเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับทุกคน เอาเขาหักครับเพื่อทุกคนเมื่อกี้เขาหักคน อ๋ออันนี้มันหักเองไปแบบว่ารวดเร็วนะครับ ไปแบบรวดเอื้อ เย้เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องผ่านด่านนี้อีกแล้วนะครับอีกหนึ่งด่าน ปุ๊บ ยากไหมเนี่ยยากไหม เราโดดกระโดดเฉียงนะครับ ฮึบผ่านครับ หนึ่งครับ ผ่านอีกแล้วครับอีกหนึ่งครับเพื่อผมตายทุกคนเดี๋ยวเราลองเอาใหม่นะครับ เราเอาใหม่นะครับด่านนี้ยากด้วยนะครับฮึบกระโดดอืมขั้นแรกก็ไม่ผ่านละ ใครเป็นผู้สร้างเนี่ย เดี๋ยวเราลองใหม่นะครับกระโดดปั๊บ ปุ๊บผ่านครับกระโดดอีกครับปุ๊บผ่านครับกระโดดอีกครับปุ๊บตกครับ <laughs> ทำยังไงดีอะครับทุกคนให้ชนะ อึ๊บอย่าตกเป็นที่เรียบร้อย ช้าจ้าดันนี้ มีอะไรลับๆไหม ลองเราอยู่ที่กำแพงแล้วก็เรากระโดดนะครับ ตกไปเลย ทุกคนเดี๋ยวลองดูนะครับ กระโดดแบบข้างหน้า ทำไมอ่ะตายเลย ด่านนี้เราตายไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยห้าครั้งได้แล้วมั้ง ขอให้ผ่านเถอะ ปั๊บสองครั้งปั๊บ ตกสามครั้งผมชอบตายที่ตรงเนี้ยครับทุกคน ที่สามครั้งเนี่ย ยากยากครับ กระโดด ดูกระโดดไม่ผ่านละ รู้ครับไม่ผ่านละเดี๋ยวเอาใหม่ครับปุ๊บด่านหนึ่งครับอย่าตกอย่าตกผมไม่ชอบตก ผู้คุมอย่าตกครับผู้คุมตกเป็นที่เรียบร้อย อะไรนั่นน่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่า ตายแล้วทุกคนผมตายเป็นสิบสิบรอบแล้วได้มั้งทุกคน ปุ๊บผ่านด่านหนึ่ง ก็ด่านที่สอง และก็ด่านที่สาม และก็ด่านที่สี่ ทุกคนเราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับด่านมรณะเนี่ยทุกคน อ๋อเป็นก้อนหินครับทุกคน อ๋อโดนนิดนึงตายเลย เดี๋ยวเราต้องเล่นของอันจริงนะครับของจริง ต้องโดนให้โดน ไปได้เลยครับทุกคนเราไปได้เลย อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ปึ๊บ ผ่านพื้นที่เรือครับ อย่านะเว้ย อย่านะเฟ้ย ปึ๊บผ่านพื้นที่ครับอีกด้านนึงอีกด้านนึงฮึบฮึบฮึบอย่าอย่าอย่า เย้แล้วก็ได้ขึ้นแล้วนะครับทุกคน ไปกันเลยไม่รอละขี้เกียจรอ ระหว่างนั้นทุกคนมีผู้คุมด้วยทุกคน มันมีอะไรเนี่ยเราต้องทำอะไร เดี๋ยวเราเข้ากันเลยนะครับ ทุกคนทุกคน อย่ามาดิอย่ามา ข้ายังไม่อยากตาย โอ้ผู้คุมใส่เกราะทุกคน ไปไหนเนี่ยไปไหน ข้างบนเหรอ เราต้องไปข้างบนใช่ไหมเนี่ย ผมก็เพิ่งเล่นนะครับทุกคน ว่าตกอีกละ อย่าอย่าเออทุกคนโดนจับได้อะ ผมตายเลย เราเกิดที่เดิมนะครับ อันนึงเราที่เราไปทางนั้นนะ ตรงนี้มีผู้คุมอยู่หรือว่าเราต้องเข้า เรายังไม่อยากตายอะครับต้องทำยังไง เออ เขา เขาอะไรวะเนี่ย เรายังไม่อยากตาย ทำไมมันเป็นอะไรกับไอ้เจ้าตัวนี้ มาดิจับฉันได้เข้ามา ข้าไม่กลัวหรอก อย่า เพื่อผมยังไม่อยากตายละอีตรงนี้ อยากผ่านได้ไหม ฮึบผ่านให้ได้เออฮึบ ยากอยู่นะครับทุกคนผ่านฮึบ โอ้โหเราผ่านแล้วนะครับ ใครตดเนี่ย ผ่านกันเลย มีอีกชั้นหนึ่งสองครับมีอีกสองชั้นครับ ไปกันเลยเราต้องรอดเราต้องรอดครับเราต้องรอด มีอีกหนึ่งด่านเย่เราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เขาให้เปิดสวิตช์อันนี้ใช่ไหมเพื่อจะเปิดกรงนั่น ครับเราไปแล้วนะครับทุกคน นี่ครับกดสวิตช์ กดแล้วครับเอาเอาเอา ตาเฮือ ไปเลยทุกคน รีพาวคืออะไรครับ รีพาวก็คือลงข้างล่างใช่ไหมไม่ใช่เปิดประตูนั่นหรอ นี่ครับเราก็เป็นขึ้นครับเหมือนลิฟต์เลยทุกคน ปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ มันเป็นห้องอะไรนั่นเนี่ย เป็นห้องอันนี้นี่เป็นแบบกระโดดใช่ไหมเนี่ยคน อะไรนี่ต้องเปิดรหัสเหรอ ไม่ใช่แล้วนะครับทุกคนเป็นรหัสทุกคน ฮันแน่จะหลอกฉันเหรอ ไม่หลอกได้หรอกผมดื่มน้ำ The Flash ครับทุกคนวิ่งเร็ว จอมพายุสายฟ้าฮะ กดไม่ได้ละ กระโดดปุ๊บ กระโดดปั๊บกระโดดปุ๊บทุกคนเปิดปั๊บ ปั๊บผ่านแน่นอนครับปุ๊บผ่านปุ๊บแบบว่า The Flash เนี่ยนะครับทุกคน โอเค กระโดดอีกเออทุกคนตายตายเออเฮ้อ กินน้ำกินน้ำต่อครับใช่ไหม กินไม่ได้ละทุกคน พอเรากินไปแล้วทุกคนครั้งนี้เราไม่หยุดนะครับเรากว่าจะไปแบบแบบ The Flash เลยนะครับทุกคน ไม่หยุดละครั้งนี้ ทุกคนยากเกินตรงเนี้ย เอาไปอีกครั้งหนึ่งลองไปอีกครั้งหนึ่ง เออเออเออ ยากอยู่ ทำไมกระโดดไม่ได้นะเนี่ย อือหืออือหืออือหือ อ่าไม่นะ คาเฟ่ ดีที่ไม่ตายอย่าตาย อย่าตายนะ อย่าตายกี่ผ่านเป็นที่เรียบร้อยละอย่าตายผมไม่อยากตายไปกันเลย อีกหนึ่งเดินเออทุกคนมาเล่นกือตรงนั้นนะไม่ ใครนั่นเนี่ยหวัดดีนายนายหวัดดีนาย นายหวัดดี มันมืดแล้วครับทุกคนปุ๊บไม่อยู่ละ ไปแบบ The Flash The Flash จริงครับครั้งนี้ผมตายเลย เมื่อไหร่น่าจะผ่านด่านนี้ครับ เออฮึบเออฮึบ ตายอีกแล้วทุกคนไม่ เดี๋ยวเราไปกันเลย หนึ่งด่านผ่านสองด่านผ่านสาม ผ่านสี่ ผ่านไหมไม่ผ่าน ขี้โกงด่านนี้ขี้โกงผมตายไปกี่ครั้งแล้วทุกคนช่วยนับด้วยนะ เพราะด่านนี้ยากด้วยครับทุกคน โอ้คนนั้นไปแบบชิวๆอะครับทุกคน ทุกคนไปยังไงดี ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โหทุกคน ยากยากยากอย่าตายครับเฮ้ย ทุกคนครับ ถ้าผมตายเป็นเป็นครั้งนี้เดี๋ยวผมขอ teleport ไปที่ ชัยชนะนะครับทุกคนอย่าตาย อย่าผมยังไม่อยากตาย อย่า ทุกคนทำไมด่านนี้ยากจัง เออทุกคนผมตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปอยู่ที่ข้างหน้าคุกกันเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปอยู่ตรงนู้นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย ทุกคนครับ มันยากเสียเหลือเกินทุกคนด่านนี้ผมก็เล่นไปกี่ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ทุกคน ผมก็ยังไม่ผ่านสักทีนะครับ ทุกคนด่านเนี่ย มันยากกันนะครับ ทุกคน แล้ว สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมขอจบแบบละครคนไทยนะครับ ทุกคน เพราะด่านนี้ยากเกินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน อี พี สองกันนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขอตัดจบแบบละครไทยนะครับ สวัสดีครับ